สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพอพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยล่ะค่ะพี่น้องค่ะเหตุการณ์นี้มาดามหน่อยคลิปนี้ก็พยายามที่จะ ติดตามสถานการณ์ถือว่าด่วนแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะใช้คำว่าด่วนกันแล้วกันเพราะว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้วันที่สามสิบตุลาเวลา แปด เก้าโมงเช้าอย่างที่ว่าการละสังขารนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะตามที่ในโซเชียลโด่งดังมาหลายวันมีน้องคนหนึ่งมีลูกชายเป็นถือว่าเป็นลูกแหละค่ะพี่น้องขาก็คือขอความช่วยเหลือไปทางหมอปลาเพื่อที่จะไปให้ช่วยแม่เพราะว่าแม่บอกว่าจะมีการละสังขารก็คือจะมีการเสียชีวิตนั่นแหละค่ะพี่น้องขาการละสังขารของเขาโดยที่เขารู้วันประสูติวันปรินิพพานประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องขาเพราะว่าเขาเชื่อในลัทธิเชื่อในลัทธิไม่ว่าจะเป็นตัวแม่เองอายุสิบเก้าปีแล้วก็ลูกสาวเองอายุสิบเก้าปีแต่ลูกชายไม่เห็นด้วยก็เลยมีการร้องเรียนไปทางหมอปลาแล้วหมอปลาก็เข้าไปช่วยออกมาเพื่อที่จะเอามาบำบัดอยู่ที่บ้านหมอปลาแต่ขณะเดียวกันลูกสาวเขาก็มีการแอบโทรไปหาหนึ่งเก้าหนึ่งหาตำรวจแล้วก็ให้ตำรวจมาช่วยเขาก็บอกว่าถูกหมอปลาจับมากักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็ทำร้ายทุบตีประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะแล้วตำรวจก็เข้ามาแล้วก็มาเคลียร์สุดท้ายก็คือลูกชายเขาก็ยอมเอาแม่กลับไปไว้ที่บ้านเหตุการณ์เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อุดรอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะมันก็จะมีที่ที่พักสงฆ์ค่ะพี่น้องมันมีที่พักสงฆ์อยู่ที่อุดรธานีก็เป็นเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆอย่างที่เรารู้ข่าวกันแต่เหตุการณ์นี้มันน่าติดตามดูก็กรณีที่ลูกชายขอความช่วยเหลือก็คืออยากช่วยเหลือแม่กับน้องอย่างที่ว่าเพราะว่าบอกว่าแม่ของเขาเองเขาเป็นคนที่คิดว่าตัวเองเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็จะละสังขารวันที่สามสิบพรุ่งนี้ประมาณ แปด เก้าโมงเช้าแหละค่ะพี่น้องค่ะอยากให้ติดตามดูว่าจะเป็นจริงเป็นปลอมอะไรอย่างไรแล้วก็พอเขามีการละสังขารแล้วเขามีการสั่งโลงแก้วแม้กระทั่งสั่งโลงแก้วไว้รอแล้วนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าสั่งทำโลงแก้วขอบไม้อย่างดีเนี่ยราคาเป็น สามแสนเลยนะคะพี่น้องค่ะเพื่อที่จะบอกว่าละสังขารแล้วก็เอาศพเขามาใส่แล้วก็เอามาใส่โลงแก้วนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะกลายเป็นพระบรมสารีริกธาตุอย่างที่ เป็นประวัติศาสตร์ที่กล่าวมาเขาสำคัญตัวเขาเป็นแบบนั้นค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็จะเป็นเหมือนกับว่าเขาเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ละสังขารแล้วมาใส่โลงแก้วให้คนกราบไหว้ก็กลับกลายเป็นว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะสารีริกธาตุอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ให้ผู้คนกราบไหว้นั่นคือสิ่งที่ลัทธิครอบงำแล้วเขาก็เชื่อเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อมั่น ว่าเป็นจริงถึงลูกอะไรยังไงแม้กระทั่งบ้านเขาทำพินัยกรรมพินัยกรรมไว้แล้วก็คือให้ลูกไม่กี่แสนเองหลังจากนั้นแล้วพินัยกรรมในกรณีชีวิตเนี่ยนะคะพี่น้องคะประกันชีวิตนี่แหละอย่างที่ว่ากันล่ะค่ะพี่น้องคะถ้าพินัยกรรมไว้บอกว่าเป็นล้านล้านนี่ยกให้วัดหมดเลยนั่นมันก็ถือว่ามีความเชื่อเป็นความเชื่อไม่ว่าจะเป็นแม่เองอายุสิบเก้าปีว่าจะเป็นลูกสาวเองเพราะว่าแม่บอกว่าโอเคละสังขารนะวันที่สามสิบนี่ก็คือเป็นวันสิ้นสุดของเขาเป็นวันที่เขาต้องการละสังขาร ตามที่ความเชื่อของเขาแล้วก็ลูกสาวเองก็คงจะมีการละสังขารต่อไปในปีหน้าประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็คือสองแม่ลูกมีความเชื่อแต่ลูกชายไม่มีความเชื่อตรงนั้นขณะเดียวกันก็คือเขาก็ต้องมีการจับตาดูว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นอะไรอย่างไรวันที่สามสิบก็คือพรุ่งนี้พรุ่งนี้ของเมืองไทยก็ติดตามดูค่ะพี่น้องค่ะว่าจะมีการละสังขารเพราะว่าข่าวไม่ว่าจะเป็นช่องไหนช่องไหนไม่ว่าจะเป็นช่องแปดช่องอมรินทร์ช่อง ไทยรัฐเขาก็ไปเกาะติดสถานการณ์เขาก็เฝ้า ตั้งตารอมันก็มีพระอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะที่พักสงฆ์ซึ่งที่พักสงฆ์ก็มาในแนวเดียวกันอีกกรณีนี้ก็คือไม่มีสิทธิ์ครอบครองก็คือเป็นป่าสงวนป่าไม้ป่าสงวนประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะไม่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ปลูกสร้างขึ้นมาแล้วก็ถูกกฎหมายทุกอย่างนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องกำลังวัดอยู่กำลังจัดอยู่กำลังตรวจสอบว่าจะเป็นอะไรอย่างไรแต่ที่แน่ๆก็คือวันนี้วันวันที่สามสิบเนี่ยพรุ่งนี้น่ะนะคะพี่น้องคะเราก็มาติดตามดูกันว่าสิ่งที่เขาจะบอกว่าเขาละสังขารและมีทำลงก้งลงแก้วไว้เรียบร้อยแล้วก็คือมีการแม้กระทั่งพระ คนที่ดูแลวัดคนที่เป็นที่ที่พักสงฆ์เป็นเจ้าอาวาสอย่างที่ว่าแหละครับพี่น้องกับมาดามเราก็เรียกไม่ค่อยถูกเนาะแล้วก็เขาก็บอกว่าโอเคในสิ่งที่เขาจะเป็นไปอะไรอย่างไรก็รอดูก็คือเขามีการเตรียมการนักข่าวถามว่ามีการเตรียมการไว้อย่างไรในกรณีละสังขารถ้ามันเกิดขึ้นจริงเขาก็บอกว่าพระองค์นี้นะคะเขาก็บอกว่าถ้ามีการละสังขารแล้วทางทางนู้นเขาก็จะโทรมาหาทางพระนี่เอง เจ้าอาวาสนี่เองอะไรทำนองนั้นน่ะมีโทรมาหาก่อนแล้วก็จะทำการ สตาร์ทรถไปรับศพมามาใส่โลงแก้วอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือเป็นขบวนการที่เขาทำอยู่แล้วก็จะเกิดขึ้นจริงเขาบอกฉะนั้นก็คืออยากจะเอาตรงนี้มาเล่าสู่ฟังค่ะพี่น้องค่ะให้จับตาดูว่าเป็นข่าวด่วนข่าวด่วนข่าวดังที่เราน่าสนใจจะมีจริงเหรอลัทธิอะไรถึงสามารถที่จะแม้กระทั่งเอาชีวิตคนได้หรือบางกระแสเขาก็บอกว่าเป็นการทำเพื่อเอาเงินเอาทองเป็นการหลอกลวงหลอกล่อหลอกล่อลวงประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะเราก็ติดตามดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นพรุ่งนี้วันที่สามสิบตุลาแล้วก็จะ ประมาณแปดหรือเก้าโมงนั่นแหละค่ะพี่น้องคะรอติดตามดูว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นอะไรที่ ที่พักสงฆ์จังหวัดอุดรค่ะยังไงก็คือเราก็ไปติดตามดูเดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์คืบหน้าคิดว่า ทางเมืองไทยมันสว่างก่อนประเทศสวีเดนอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าประเทศสวีเดนเวลาตามหลังอยู่ที่ ห้าหก ชั่วโมงก็คงจะได้ข่าวคราวทีหลังนะพี่น้องเนาะถ้ายังไงอะไรยังไงเราจะกลับมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งว่าลัทธิบ้าบออะไรพวกนี้มันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าคนที่เชื่อมั่นเชื่อมั่นคนที่ศรัทธายอมพลีชีพเพื่อชาติยอมตายนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะลงทุนต่างๆอะไรยังไงแม้กระทั่งทรัพย์สมบัติที่มียังทำพินัยกรรมโอนให้เป็นของวัดไปเลยเนี่ยอะไรเขาจะประมาณเชื่อขนาดนั้นมีความมีความเชื่อขนาดนั้นนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าเหตุการณ์นี้ก็คือ ตัวของหญิงคนนี้อายุ สี่สิบเก้า เนี่ยเขาคิดว่าตัวเองเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยไงครับพี่น้องคะมีการรู้วันเกิดรู้วันตายนั่นแหละค่ะเป็นภาษาบ้านเราแล้วก็มีการละสังขารจะละสังขารวันที่สามสิบเพราะว่าเป็นวันของเขาก็คือวันที่เขาให้ชีพมาละสังขารสามสิบตุลาหกสี่นั่นคือสิ่งที่เขาระบุมาแล้วก็บอกว่าถ้าเสร็จแล้วถ้าเขาเสียชีวิตแล้วก็คือให้รับศพเขามาใส่โลงแก้วก็จะกลายเป็นพระบรมสารีริกธาตุอย่างที่ว่าแล้วก็เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้านี่คือขอสำคัญตัวเป็นแบบนั้นนะคะพี่น้องขาเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าแล้วจะมีการกราบไหว้อย่างที่เรารู้ข่าวมาก่อนหน้านั้นว่าเป็นสตอรี่มาอยู่แล้วค่ะพี่น้องคะอันนี้คืออยากให้ทุกคนติดตามดูค่ะพี่น้องคะว่าลัทธิอะไรแล้วคนที่เชื่อมั่นแบบนี้มันยังมีอยู่จริงเหรอหรือไม่ก็การที่รู้ว่าเป็นวันเกิดวันตายของตัวเองอะไรอย่างไงมันจะเป็นจริงตามนั้นหรือเปล่าจะตายโดยวิธีใดจะเสียชีวิตโดยวิธีใดตามดูค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าลูกชายเขาบอกว่าเขามีการตั้งกล้องวงจรปิดโอเค วันนี้คืนนี้เนี่ยเขาจะมีการตั้งกล้องวงจรปิดหรือเขาจอบ สอดส่องดูแลประมาณตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ว่าได้ค่ะพี่น้องกว่ากว่าจะถึง แปด เก้าโมงพรุ่งนี้ของวันที่สามสิบรอดูค่ะพี่น้องค่ะอะไรยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้ามาติดตามกันอีกทีนะคะพี่น้องค่ะมีอะไรคืบหน้าเราจะมาสรุปมาพูดมาเล่าสู่กันฟังอีกทีหนึ่งขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ